เสียงมาได้
วันนี้เรามาอยู่กับช่างอิมนะครับ กับกีตาร์ห้าสายของเขา
อันนี้ได้ละ มึงเอาไปประจานมึงอะ
<laughs> ในคลิปก็หันชัดเจนเลยว่ามันมีห้าสาย
ถ้าบอสนี่รู้หรอ
มันมันมันดีดมาได้
เสียงเสียงขาดเสียงขาดไปหน่อย
โซโล่มาได้
เออ เสียงเขา
เพราะอยากมาหา มาเพื่อจะถามไทย ว่าเป็นยังไง รู้สึกดีไหม บอกกันบ้างสิเธอ เพราะว่าคิดถึง มาพบมาคุยมายิ้มให้ แล้วจะไป
ไม่ได้
มาได้เลยมันมันมันขาดไปสาย
เสียง มันขาดภาษา
มันขาดไปสาย
มันเสียงมันขาดแล้ว
ขาดเวลายิ่งจะมาไม่
ไม่ได้ มันมันเสียงมันหายไปแล้ว
จึงมาตามดวงอารมณ์
ไม่ได้
เพื่อสมกับความ คิดถึงกัน อย่ารำคาญกันเลย นะเธอจ๋า
ไม่ได้ไม่ได้ เสียงมันขึ้น
เพราะอยากจะร้อง คำพวนจะปาจะเหมือนว่า จะปวด เจ็บปวดนักหนา รันทดนักหนา หัวใจแปดเปื้อนเลื่อนลอย เพราะ
ไม่ได้
เพราะเศร้าใจนะ
เหมือน เหมือนพี่จมมากกว่าตอนนี้นี่ <laughs> เหมือนห้องเพลงแล้ว
มัน
เสียงไม่ได้
อะไร มันอะไร
มันมันขาดไปเสียงเสียงเขาเส้นนึงได้แล้ว
สายมันมามี
อ่า
เสียงมันไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ฟังแล้วมันได้อะ
อ่านี่นะครับ
เอานี่ไปไหนเอานี่ดีกว่า
มัน คน
ตำบักแตงกับปลาแดกเป็นต้นนะครับ แล้วก็เกาเหลาเนื้อ อืมกับน้ำลำไย อร่อย นะครับวันนี้มาอยู่กับช่างอิมนะครับ แล้วก็ไอไอเพชร ทีมงานคุณภาพ
มึงแปะด้วย
<laughs> ฮะ
ทีมงานอ่ะ คนเลยนะ
ททีมงานคุณภาพเนี่ย
แปะละ
<laughs> ทีมงานขี้เหล้าค่ะ อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Ton mee channel ของเราด้วยนะครับ
ก่อน ก่อนมันจะอู้ออกไป
จะจะอู้ว่าได้ก็ เออมัว <laughs> ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ